สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊แดงอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เจ๊แดงสิพามากินอาหาร ฝรั่งจ้ะ <laughs> นี่จ้า หมู อันนี้กับหมูเนาะจ้าหมู แล้วก็ อันมันฝรั่งจ้ามันฝรั่งบดเราไปปั้นเป็นก้อน แล้วก็ลงไปต้มเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้ผักกาดเนาะจ้ะกะหล่ำ กะหล่ำดอง ดองเปรี้ยวๆหวานๆแม่พี่น้อง มาจ้า เมื่อยจ้ามื้อนี้เมื่อยเมื่อย ไปเฮ็ดงาน เมื่อยแห้ง มากินข้าวเที่ยงเนี่ยจ้า มาเลย ใครอยากอาหารฝรั่งก็ได้ กินไปก็สิเว้าเรียง คนทางบ้านให้ฟังแล้วจ้ะ คนอยู่หมู่บ้าน หมู่บ้านเดียวกันกับเจ๊แดงนั่นล่ะจ้ะ จอบถนินทาดักคนเนาะจ้ะ คนคนนี้ นินทาคนเก่ง ค่อยถ้าสอดแนมแล้วก็เอาไปนินทาลับหลัง <laughs> มันหยังดอกสิมาเว้าให้ฟัง เขาว่าลูกชายเจ๊แดง แม่เป็นลาวเป็นหยังคือบ่เว้าลาวว่าซั่นว่า แม่เป็นอีสานคนอีสานเป็นหยังลูกชายคือบ่เว้าอีสานเนาะจ้ะ เจ๊แดงก็สิมาเว้าให้ฟัง คือ ลูกชายเจ๊แดงนี่เขาบ่ได้อยู่ อีสานเนาะจ้ะ เขาบ่ได้อยู่อีสานนำเจ๊แดง เจ๊แดงเอาเขาไปไว้ ภาคเหนือเนาะจ้ะ ภาคเหนือเอาไว้นำย่าเขา เอาไปไว้ตั้งแต่เขาได้ขวบครึ่งจ้ะลูกชายเจ๊แดง ทางเหนือมันก็บ่ได้มีคนเว้าอีสานเนาะจ้าสิให้เขาเว้าได้จั่งใดเนาะ เขาก็เว้าภาษาเขาเขาเกิดเขาใหญ่อยู่ไสเขาก็เว้าภาษานั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เจ๊แดงบ่ได้เลี้ยงลูกเองเนาะจ้ะ โดนๆเจ๊แดงก็ไปหาลูกเจ๊แดงก็เว้าเหนือบ่เป็นเจ๊แดงก็เว้าไทยใส่ลูกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เขาเว้าไทยก็บ่ได้ ว่าแม่เป็นคนเป็นคนอีสาน สิให้เขาเว้าอีสานคือแม่ <coughs> ส่ำนี้ก็เอาเขาไปนินทาเนาะจ้ะเนาะคนนี่ก็ได้มักนินทากัน เฮ็ดอิหยังนิดๆหน่อยๆก็เอาไปนินทานะ เขาอยู่เหนือกับเขากับเว้าเหนือมันก็เป็นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ คนรอบข้างเขาเว้าเหนือเสียเขาเว้าอีสาน มันมีอยู่ติพี่น้อง <laughs> จ่มให้พี่น้องฟังมื้อนี้ <laughs> เห็นเขาแต่งตัวดีก็ว่าเขาแต่งตัวคือคนรวยปานคนรวยพะนะ การแต่งตัวดีแทนที่สิเอ้ยมันสำบายหูสำบายตาดีเนาะจ้ะเนาะ แต่งเข้าไปโลดมีเงินซื้อเสื้อผ้าแต่งน่ะนะ คันสิรอให้รวยแล้วจั่งไปแต่งตัวน่ะ ชาตินี้คือสิบ่ได้แต่งนำเขาดอกเนาะจ้ะเนาะ อยากรู้ว่าแต่งตัวแบบใดแต่งอ่ะปานคนรวย <laughs> เขาก็แต่งธรรมดาเขาล่ะเนาะวัยรุ่นสมัยนี้เนาะจ้ะเนาะเสื้อผ้าก็บ่แม่นว่าแพง มื้อนี้ไผเข้ามาเบิ่งก็ มาฟังเจ๊แดงจ่มนี่ล่ะจ้ะ เขาแต่งตัวดีก็บ่ได้บัดนี้โอ้ย <laughs> เจ้าอยากแต่งคือเขาเจ้าก็แต่งโลดจะไปว่าเขาเถาะเด็กน้อยสมัยนี้เขาก็แต่งตัวดีกันทั้งนั้นล่ะจ้ะ เขาทำงานเนาะ ที่เขาไปแต่งตัวโทรมๆได้จั่งใด มีเงินซื้อแต่งแต่งมันเข้าไปโลดเนาะจ้ะ แต่งตัวปานคนรวยวะนี่แม่ว่าแม่ คนรวยเขาแต่งตัวจั่งใดคนจนเขาแต่งตัวจั่งใดซุมื้อนี้ เรื่องส่ำนี้ก็เอาเขาไปเว้าพื้นเนาะจ้ะเนาะ กินไปจ่มไปสิหมดล่ะพี่น้อง <laughs> ย่างผ่านก็ว่าเขาบ่ทัก เขารู้จักเจ้าของที่เขาก็สิได้ทักเนาะจ้ะ หน้าเจ้าของแล้วเป็นตาทักซ้ำบ่บุนี่ หน้าบ่เคยยิ้มจักเที่ย บูดอูตู้อยู่หน้าเพิ่นก็ได้เป็นตาเขาทักอยู่ติ เอาครอบครัวเจ๊แดงไปนินทาเจ๊แดงก็บ่ได้ว่าอิหยังมาโดนแล้วจ้ะ มื้อนี้เลยมาระบาย ได้ยินมาโดนแล้วคนคนนี้เอาครอบครัวเจ๊แดงไปนินทา แต่ก็บ่เคยเว้าอีหยังนะจ๊ะ กินไปจ่มไปมันก็แซ่บแล้วพี่น้องจะหมดจานแล้ว <laughs> กินแล้วเจ๊แดงสิได้นอนพักผ่อนจ้ะเมื่อยแห้งมื้อนี้ อืมหมดแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ มาเจอกันกับเจ๊แดงคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า